ครับสำหรับแนวคิดและแรงบันดาลใจในการสร้างเสื้อตัวนี้นะครับ ก็คือว่า เราต้องการเน้นที่ออกเป็นทางการครับ สามารถใส่ ในงานต่างๆ คือสามารถใส่ไปเที่ยวไปออกงานหรือว่าไปทำงานได้นะครับ เรานึกถึงสูทเลยครับเป็นสิ่งแรกครับสูท แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดในรูปแบบสูทอย่างเดียว มันก็อาจจะดูเชยไปครับ เพราะว่า สูทมันเป็นทรงปกติใช่ไหมครับ เราก็เลยมีการผสมผสานรูปแบบใหม่แบบให้มันมีความทันสมัย คือทำเสื้อสูทสไตล์เสื้อกั๊กเพิ่มลวดลายของผ้าไปตรงนี้ แล้วก็ ใส่ซิปมีการจับจีบ ตรงแขนสูทครับ
ชุดนี้ชื่อ Business Party นะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากเน้นให้ใส่ ไปทำงานแล้วก็ไปปาร์ตี้ สามารถไปปาร์ตี้ได้นะคะ แล้วก็ สามารถใส่3แบบ แบบที่หนึ่งก็คือ เสื้อคลุม สามารถเป็นเสื้อคลุมได้ก็คือใส่ไปปาร์ตี้หรือว่างานอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ ที่แบบที่สองก็คือสามารถรูดซิปได้นะคะ แบบที่สามก็คือ ใส่เข็มขัด นี่ค่ะ ก็ประมาณ3แบบค่ะ
สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เราเอาผ้าบาติกของจังหวัดปัตตานีนะคะ มาตัดเป็นชุด dress 3 in 1 นะคะ โดยการที่แบบเราแบบ สามารถให้สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบใส่เป็นชุดทำงานก็ได้ เป็นชุดเที่ยวก็ได้ค่ะ แล้วแต่โอกาสนะคะ คือเราออกแบบไว้ว่าแบบตรงผ้าซาตินสีดำนะคะ คือเราเอามาใส่เพื่อที่จะแบบ ให้เน้นน้ำหนักให้เข้มขึ้น แล้วก็เพื่อให้ดึงลวดลายให้มันโดดเด่นขึ้นค่ะ แต่แบบพอเป็นใส่ชุดเที่ยวก็ควรแบบใส่ชุดสีดำข้างในเพื่อให้ลายมันยิ่งเด่นแล้วก็เข้ากับผ้าซาตินสีดำที่อยู่บนตัวเสื้อค่ะ